พูดคุยกันกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สจำกัดอยู่ในสายแล้วคุณพรรณงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสินีนาถ
วันนี้เราเห็นราคาทองคำไม่ค่อยจะเคลื่อนไหวเท่าไหร่เลยนะคะกรอบค่อนข้างจะแคบตอนนี้ปัจจัยที่จะส่งผลต่อทองคำหลักๆเนี่ยคลาสสิกโกให้น้ำหนักกับปัจจัยอะไรคะ
ก็ยังเป็นประเด็นเรื่องกรีซอยู่นะคะ ก็คือต้องรอให้มีการทำประชามติในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ในช่วงนี้ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆรอผลการทำประชามตินะคะ ว่าประชาชนกรีซจะยอมรับมาตรการรัดเข็มขัดของทางกลุ่มเจ้าหนี้ไหมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งระหว่างทางกว่าจะถึงวันที่ 5 ก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเห็นราคาทองคำไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ก็มองว่าน่าจะรอประเด็นนี้นะคะ ประเด็นอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะคะ ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะกระทบราคาทองคำบ้าง ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดี แล้วก็เงินดอลลาร์แข็งค่านะคะ นี่ก็อาจจะกระทบราคาทองคำให้อ่อนตัวลง แต่ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้ออกมาไม่ค่อยดีนักนะคะ แล้วก็ดอลลาร์อ่อนค่านี่ก็จะช่วยหนุนราคาทองคำค่ะ
แล้วจากแนวโน้มที่คาดการณ์ว่าจะออกมาในลักษณะไหนคะ
ในเรื่องของประชามติใช่ไหมคะหรือว่า
ค่ะ
เรื่องของประชามตินี่ก็คง 50-50 นะคะ เพราะว่าจากผลสำรวจโพลเนี่ยก็คือ 60% ของประชาชนนะคะ จะยอมรับมาตรการ รัดเข็มขัดของกลุ่มเจ้าหนี้นะคะ แต่ว่าทางนายกรัฐมนตรีของกรีซเองก็พยายามที่จะ เรียกร้องให้ประชาชนไม่ยอมรับมติของกลุ่มเจ้าหนี้นะคะ เพื่อให้มีอำนาจต่อรองมากขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วระหว่างนี้ระหว่างที่รอความชัดเจนเรื่องของกรีซเนี่ยกลยุทธ์ที่ทางคลาสสิโกแนะนำนักลงทุนเนี่ยควรจะทำยังไงกับทองคำดีคะ
ในช่วงนี้เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านไปก่อนนะคะก็คือมองกรอบว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง
ค่ะ
1,165 ถึง 1,190 นะคะ ในช่วงนี้ แต่ถ้าในวันนี้เนี่ยก็จะมีแนวรับอยู่ที่ 1,173 แล้วก็ 1,168 นะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,180 แล้วก็ 1,185 ค่ะ
ค่ะระยะนี้มีหลายคนสอบถามเข้ามาอย่างกรณีของทองคำแท่งที่ซื้อขายในบ้านเราเนี่ยใช่ timing ที่จะเริ่มทยอยเก็บสะสมได้ไหมคะหรือมันจะมีจังหวะที่ราคาจะปรับลงมาแบบแรงๆอีกอะคะ
ค่ะ ก็อาจจะดูที่แนวรับบริเวณ 1,160 หรือว่า
ค่ะ
1,150 นะคะ ค่อยทยอยเก็บค่ะ
ได้ค่ะส่วน Gold Futures เองล่ะคะ
สำหรับ Gold Future นะคะ แนวรับวันนี้ก็อยู่ที่ 18,850 แล้วก็ 18,790 นะคะ แนวต้าน 18,990 แล้วก็ 19,060 นะคะสำหรับในช่วงนี้เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณพรรณงามวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ